กินไปเรื่อยแม่อ๊อดวันนี้มากินที่
รับลมชมเกาะนะคะ ที่ศรีราชาค่ะมาไกลอ่ะเออจริง
เออ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดแม่จี้แล้วล่ะตอนเนี้ย มีทุกคลิปเลยแม่ออดแม่จี้แล้วล่ะ
เออ อ่ะเดี๋ยวฉันตักให้เพื่อนก่อนนะ
แม่ออดแม่จี้ของน้องแองจิล่าค่ะ
อุ้ยแอบอ้างแล้วว่าน่ากลัวมากเลยมีขโมยแบบว่าสแปมช่องแล้วนะนะจี
ขออีกรอบ
แอบอ้าง
แม่ออดแม่จี้ของน้องแองจิล่าค่ะให้แม่ออดรีวิวนะคะ
เออมีพระทายาทขึ้นมาแล้วว่า
รีวิวรีวิวค่ะ
เลยน่ะ เราไม่รับนะใครก็ไม่รู้เนี่ย
มากับพี่ดาวคนสวย
แม่อย่าพูดอย่างนี้นะ
เออพี่หนาวพี่หนาวฝากตักหน่อยพี่หนาวพี่หนาวฝากตักหน่อย
อ่ะไม่รอเดี๋ยวให้เอาเอาเอาช่วยหน่อย
มีแกงส้มอะไรคะพี่จี้สั่ง
แกงส้มไข่ปลาริวกิวค่ะแต่มีเนื้อปลาด้วยนะเธอ
เธอเนี่ยบริการดีมากเหมาะกับอาชีพบริการเลย
เลิศเลยอ่ะ เออ
น่ารักมากบริการ
ก็
ขอเขาสักอย่างแล้วก็สักอย่างหน่อยค่ะเออมันไอ้ทุกคนก็เก็บไว้
ดี
ไม่
มันไม่ร้อนเลยนะ
อันนี้ไม่ต้อง
น้ำน้ำซุป
นี่เขา
ให้พี่จี้
อะไรต่าง
ไม่คิดเงินเพิ่มนะ
ให้พี่จี้คนอื่นไม่ต้อง
เออเมื่อกี้น้ำจิ้มสิบบาทแล้วคลิปนี้ฉันรีวิวออกช่อง
พี่จี้อันนี้คืออะไรคะ
YouTube เลยนะ
อันนี้มัน อืม ถ้าเกิดเป็นน้ำจิ้มเขาคิดเพราะว่า
โอเคจ้ะ
มะนาวมันแพงครับ
โอเคน่า
อุ้ย
อ๋อ
รักมากเลยลืมเอาใส่ท้ายรถ
ไม่บอกพี่จะได้เอามะนาวมาด้วย
เออ เมื่อกี้อยู่ท้ายรถเนา
นะ
พูดใหม่ได้ไหม
ะ
ลูกแม่เป็นคนขำจังเลย
เออ
เออ ไม่บอกพี่ก็จะได้เอามะนาวมาด้วย
ค่ะ
ถ้าเป็นพี่ถ้าเป็นคุณแม่ลีน่าก็
สดชื่นนะ
ทำไมไม่บอกมันจะสักเท่าไหร่จะเอามะนาวลูก
อืมเห็นไหม
อุ้ยไม่มีใครตักให้พี่หนาวเลยอ่ะ
หนูอยากให้หนูทานพวงนี้จังเลยอ่ะ
อืมเอาวงนี้ไปเลยค่ะ
มันน่ารักน่ารักเออ
เป็น special ของหนู
พี่หนาวทานหรือเปล่าพี่หนาวไม่ทานทานทาน
เออเดี๋ยวมันมีอะไร
เออ
แบบเป็นเม็ดอย่างเงี้ย
ฉันบอกเลยรสชาติดีมาก ฉันชอบรสชาตินี้
จริงเหรอ
ฉันชอบ
อ่าอ่าช่วยขอชิมก่อน
อะไรแม่อ๋อแม่แม่แม่
อะไรที่เป็นรสชาติดีจี้
เป็นแขกเป็นแขกสามอ่ะ
ฉันชอบน้ำส้มมันแกงแกงแกงส้มมันแบบว่าจิ๊ดจ๊าดดี
อืมอร่อย อร่อย
เอ้าเดี๋ยวให้พี่จี้เขาชิม
เออ
พี่นัททานอันนี้ไหมคะ
สิให้พี่จี้ไปถือทำไม
เออ
พี่นัททานไหมคะ
จริงรสชาติจี๊ดจ๊าดดีกินไงอันนี้นี่นี่เธออ่ะเราต้องกินคู่กับนี้ไง
ขนมหนาว
เออ
เออ
มีอะไรใคร
ตัวเดียวก่อน
เออ
โอ้ขอบคุณมาก
แบบน่ารัก
เออ
อืมมากเลยน้องหนาว
จังเลยอ่ะ
เออ
เขาน่ารักมานานแล้วค่ะ
จิตวิญญาณของแอร์โฮสเตสจริงค่ะ
อืม อืม
น่ารักอะไร วันนั้นบอกว่าแม่ ถ้าก่อนหนูสำรองจ่ายหนูสุดเลยนะ
อืมสุดเยี่ยม
แม่รู้หาน้องหนาวเออกี่โมงแล้วว่าตอนเนี้ยจะ
อืม
อืม
อืมอืมอืม
พี่เอออาบูดาบีมันกี่โมงแล้วคะ
ได้กินค่ะ
อืมอืมอืม
ฮะ
ไอ้ดูไบดูไบ
อืมอืมอืมหนูสุดเลยนะแม่ แม่หนูสุดเลยนะ
แม่หนูเป็นแค่นี้เองเอาหนูมา
พี่จี้
admit ได้ยังไง
อืม อันนี้ต้องบอกก่อนอันนี้เสียดายนะ
อืม
มันจะเสียประวัติลูกสาว
อันนี้ปลาปลาทรายน่าจะกรอบกว่านี้เนาะ มันนิ่มไปหน่อย
เมื่อวานเนี้ย
แต่พูดถึงถ้าถ้า admit อะ
ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันพี่จี้สั่ง
อืม
ดีกว่า เพราะว่ามันฆ่าเชื้อไว
เจ้านู้น โอเคกว่านะ
เออ
จริงนะ
ปลาทรายมันนิ่มไปปลาทรายปลาทรายมันนิ่มไปหน่อยเธอมันต้องกรอบ
จริงพี่จริง จริงมันกินเนื้อแล้วนะน้องน้องหนาวมันกินเนื้อพี่
อันนี้เหรอ
เรากลับบ้านเองอ่ะมันก็
บ้านมีคนเลย
อืมใช่
นาน
เหมือนเนี่ยเขากินเนี่ย
อันนี้อาจารย์ชอบอันนี้มากกว่า
อันนี้เออเออแต่อันนี้อันนู้นก่อน
อืม อันนี้ปลาหมึกมันปลาหมึกแดดเดียวค่ะมันไม่ชิม
อุ้ยวันนี้
วางเลย
วันนี้แม่ออฟกับแม่จี้สวยจังเลยค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะลูก
ปลาหมึกแดดเดียวรสรสชอบมันชอบ
ทำไมรักหนูขึ้นมาเลยอ่ะ
อืม
จริงของแม่สวยมาก
ความเลวร้ายกลางวันหายหมดเลย
หนูไปเร็วไรอะไรคุณแม่ อันนี้ก็เปลี่ยนเถอะถ้าไม่ได้ไปเวียดเวียดนามแล้วอ่ะ
อ่ะ
คือนี่แล้วอ่ะ
อืม
อันนี้คืออะไรคะพี่จี้
เรือเรือโป๊ะแตกอะไรสักอย่าง
นี่ เขาทานทานข้าวอยู่ก็พูดเรื่องนั้นอีกแล้วนะ
เรือโป๊ะ
อืม
ที่นี่
แตก
อืมอืม
มะลิจริงนะ
อืม เรือผัดฉ่าอะไรทั้งอย่างอ่ะ
แล้วขอชิมหน่อยนะ
อืม
เออเออเออเรือผัดฉ่า
ก็โอเคอะมารีเขาก็ดินทาแม่อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
โป๊ะแล้ว
เออเออเดี๋ยวค่อยเล่ากันนะ
อย่า
พอตัดคลิปก่อนนะ
อืมครับคลิปแล้วนะ
แต่จริงๆก็อยากให้เขารู้เหมือนกันแหละนะ
อย่า
ก็หนูก็ฟังหนูหนูแม่ก็รู้อยู่ว่าหนูถ้าหนูไม่นอนฟังถ้าหนูหนู
เรือโป๊ะแตกเป็นไงคะพี่จี้
หนูก็ต้องป้อนยานอนหลับให้เขาอะค่ะ
รสชาติไม่ได้เผ็ดมาก
ถ้าหนูเสริมมันก็ยาวไปอีกอะ
มันเป็นเหมือนผัดผัดขึ้นช่ายเนาะ
ใช่ไหมน้องหนาว
ตั้งแต่มารสชาติเรือโป๊ะแตกมันเหมือนผัดขึ้นช่าย
ใครจะบ้า
อร่อยอร่อย
ใครจะโง่เสริมนะคะ
อืม
เราเป็น
อืม
เราเป็นเอ่อหมอใหญ่ใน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 
แต่แกงส้มอร่อย
อืม
แผนกจิตเวชเราก็ต้องรับฟังคนไข้เวลาพูดหมออะ
แกงส้มอร่อยนะ แกงส้มมันมีความ มันมีความ
ครบรส
ใช่ค่ะ
เปรี้ยวครบนะ
เผ็ดในลำคอ
อือฮึ
เออ อร่อยจริง
อืมให้หนาว
น้องพี่
เติมน้องหนาวก่อนเฮ้ยแล้วแล้วแล้วจีจะชิมชิมส้มตำก่อน
นะ เนาะ
อืม
เห็นไหม
อืม
อินฟลูเอนเซอร์ตักอาหารให้แล้วนะวันเนี้ยนะ
เออ
อืม
เปลี่ยนชื่อเป็นแอบกระดุงดีไหมแม่
ฝากกระแสเพื่อนสาวด้วยนะคะ
เออ เออเออเออฝากกระแสเพื่อนสาวแล้ว
เมื่อวานเนี้ยสงสารมากเลยนะคะ
อะไรอ่ะ
ก็คือแบบวัวมาลงพี่จี้อยู่ๆเขาก็ทัวร์มาลงพี่จี้จริงๆพี่จี้แกไม่เกี่ยวเลยนะคะ ใครที่ติดตามช่องแม่อ๊อดที่เป็นแฟนนางงามนะคะ
มีคนติดตามพี่จี้ในช่องหนูเยอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่เพื่อน
อืม
คือเพจคือพี่เขาไม่ได้ดูแลมานานแล้วเพราะพี่เขาว่าทุกวันเนี้ยเล่น
สาวน่ารักอ่ะ
Facebook เล่นเล่นไอจีอินสตาแกรมได้ก็บุญแล้วค่ะ
อินสตาแกรม
อืม อืม
เขาครึ่งรอยแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจอะนะคะว่าปูนี้แล้วเขาก็จะไม่เก่งโซเชียล
อืม
คุณร้อยอีกแล้ว
วอนแฟนนางงามนะคะ เข้าเข้าอกเข้าใจนะคะ
อืมอืมน่ารักเลย
อืมอืมอืม
เข้าใจคุณแม่ด้วยนะคะ
ฝากน้องอินจิล่าด้วยนะคะ
อย่าให้อย่าให้คุณแม่เขามีความดันได้ขึ้นนะคะ
อืม อืม
มันจะวูบสงสารแม่นะแม่นะ
มี FC คิดถึงพี่จีจี้นะคะ
แต่ในเพจไม่ได้พูดอย่างนี้นะเมื่อวานนะ
อ๋อ เออ
เออเตรียมเตรียมเงินในบัญชีด้วยนุน
อืม
กลัวมากเลยอ่ะ
อย่างนั้นอย่างนี้นั่น
แม่
อืม
เป็นไงคะพี่หนาวคะ
ถ้าทัวร์จะลงให้ลงน้องอัครมณีอิ่มดีกว่าค่ะ
อร่อยค่ะ
เออแองเจล่าอิ่มนะ
แองเจล่าอิมแองเจล่าอิมแองเจล่าอิมอเรฮังโดรค่ะ
อืม เออ ฝากกดไลค์กดแชร์น้องเอ็น
เออ
อะไร
จิล่าด้วยนะคะ
อเรฮังโดรนะคะแองเจล่าอิมอเรฮังโดรค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
อันเนี้ยที่ชิมมาเนี่ยให้ number one นะ
แกงส้มใช่ไหมคะพี่จี้
แกงส้มเนาะอืม
พี่โบน้ำจิ้มเราไม่ได้ขอเพิ่มใช่ไหม
ขอไปแล้วแต่เขายังไม่เอามาให้
อ๋อดีแล้วค่ะเดี๋ยวนุ่งดูนะคะ ดีแล้วไม่เอาแล้วค่ะเอาเท่านี้แหละ
อืม
ชิมหน่อยฮะน้ำจิ้มเป็นไงบ้าง ลองชิมดู
ใช่
อืมยังไม่ได้ชิมน้ำจิ้มเลย
แกงส้มก็ใช้ได้นะพูดตรงๆนะ
อือหืออ่าลองลองผัดดิ
นี่นะแต่
แล้วอาหารกำลังดีอ่ะทานแค่เนี้ยกำลังเป็นผู้ดี
เนาะมันจะได้แบบ ใช พออายุมามากแล้วก็ไม่อยากจะให้ทานเยอะในตอนเวลากลางคืนนะคุณแม่เนาะ
จริงค่ะ เดี๋ยวจะไป ซื้อหอยจ้อต่อ
ใช่ที่จอดตลาดหนองมนนะ
ที่ไหนอะแม่หอยจ๊อที่ไหนอะ
ใช่ หอยจ้อค่ะตลาดหนองมนอร่อยมากขึ้นชื่อดังใน TikTok
ร้านไหนคะ
เหรอ
แม่จะขอเก็บเป็นความลับอย่าไปถ่ายที่ร้าน
เดี๋ยวก็ตามอีกทีหนึ่งหน่อย
อ๋อ
อืม
ใช่ปะ
จริง
พาปะอีกทีหนึ่งนะอันนี้เราก็ชิมกันก่อนแต่มันร้านเนี้ยชอบคือว่าบรรยากาศมันดีไง
จริงบรรยากาศมันได้เนาะ
บรรยากาศดี ใช่
บรรยากาศมันดี
ใช่
ลูกสาวพี่วีนัท
อะไร
ลูกสาว
น้องเป็นผู้ชายหรือเปล่าอ๋อเหรอ
อะไรอ่ะ
พี่ดาวนี่พี่ดาวทำได้นะ
จ้าได้จ้ะเดี๋ยวพี่ตักเอง
แต่อยากกัดให้มากกว่า
เอ้ย
ขอบคุณจ้ะ เห็นไหมเขาดูแลพี่หนาวเห็นไหมน่ารักมากเลย
อืม
พี่ดาวคือพี่สาวที่หนูรักนะ
น่ารักเนาะ
อืม
แต่ถ้าคนแถวนี้ก็ขอชั่งใจดูก่อน
หวานตายแล้วมากมาก
พี่หนาวมีเสน่ห์กันแล้วกันมีคนแอบชอบกันแล้วกันนะจ๊ะ
อืม
เออ
เดี๋ยว
หัวเราะเหนื่อยจังเลยอ่ะทำอะไรดีอะ
คนที่แอบชอบคนนั้นน่ะ ถ้าหนาวไม่เอาฉันก็จะให้อีดวงไป ลูกดวงฉันจะต้องจ้องอยู่
ยกให้ลูกดวงเลยได้ไหมไม่ต้องรอความคิด
ลูกดวงของฉันก็ต้องได้กินอิ่ม
นะ
ใช่ไหม
แม่ขออนุญาตยกให้ดวงเลยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ค่ะให้ดวงเข้าไปดูในโปรไฟล์ได้เลยค่ะ อยากให้ดวงรับไปเลยอ่ะ จริงนะอยากให้ได้ดวงนะ
ฟ้ากับ ฟ้ากับเหี่ยวเลยไหมจ๋า
อืม
ดวงหนูเป็นฟ้าเหรอ
ไม่หนาหนาวไงเป็นนี่ไงฟ้า แต่ดวงเขาแบบมันนี่เนาะเขารอรับเลยอ่ะ
อืมเนาะ
เขารอเลย
อืม
แล้วเหมาะกันมากเลยอ่ะ
ดีมันหอมต้นหอมมันผัดขึ้น
นะอร่อยดีนะ
อืม
กิ่งทองใบหยกนะ
ช่ายไง เนาะให้เรามาเสิร์ฟข้าว
ใกล้แล้วอ่ะ
ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อย ไม่เคยกินไม่ได้กินเนี่ย
เอากุ้งเราก็
อีกนิดเดียวพอ
อืมอืม
อร่อยจริงพอแล้วค่ะเพื่อน
อืม
พอแล้วค่ะ
ได้ค่ะ
วันนี้แม่ทานมาเยอะมากเลยอ่ะ
เออ
เพราะก่อนมาเจ๊ดำให้กินน้ำพริกลงเรือ ชิมร้านเขาเพิ่งทำเมนูใหม่
อ่ะเมาส์มอยเมาส์มอยก่อนเมาส์มอยเป็นไงล่ะครับขึ้นช่ายอร่อยนะมันมันเหมือนผัดขึ้นช่ายอ่ะก็ตรงๆคือมันผัดขึ้นช่ายผัดเรืออะไรนะผัดเรือฉ่าเนี่ย
อร่อย อร่อยค่ะ
อืม
มาก
อยู่กรุงเทพค่ะ
ปิดคลิปไว้หน่อยค่ะ
อืม
ไว้เจอกันคลิปหน้าอีกนะคะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่